เอาละครับ กับข้าวครับกับข้าว กับข้าว กับข้าวครับกับข้าว เงาะโรงเรียนไม่จ้าเงาะโรงเรียน หวานหวานอ๋อไม่ใช่โอ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยเฮ้ย Why happen to you to หัว you หัวไปไหนเนี่ย นี่ เขาว่าที่แห่งนี้มี Huggy Wuggy ตัวยักษ์อยู่เราจะมาตามหาเจ้านั่นกัน เรามาเป็นผู้พิชิต Huggy Wuggy ยักษ์ แบบเหมือนพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ว่าสั้นว่าแล้วก็ไปกันดีกว่านี่เอ้ยนี่มีเจ้า Missy ด้วยแฮะ เอ้ยเพื่อนนาย อะไรขนาดนั้นน่ะนาย <laughs> นี่ที่แห่งนี้ก็มีผู้มาพิชิตอยู่ด้านหน้านั่นหนึ่ง โอ้ ไปดีกว่าอย่าพิลิพิไลนะกับข้าวครับกับข้าว <laughs> ยังไม่เลิกขายกับข้าวอีก ฮึบ เย้เย้ เย้เย้ อู้ ฮึบ โอ้ย ด้านหน้าด้านหน้าโหเพื่อนนายเทพมากเลยยืนลอยได้ด้วย แข่งกันไหมเอ้ยเขาท้าเราแข่งอ่ะ มาเขาท้าเราแข่งอ่ะ <laughs> เอาดิ ฮึบ ฮึบ ฉันจะแพ้ไหมเนี่ยแหม กลัวแพ้จังเลย ไม่ได้ไม่ได้เราต้องแบบว่า มีความมั่นใจไว้ก่อนนะมีความมั่นใจถึงแม้ว่าอีกฝั่งนั้นจะเซียนแค่ไหนก็ตาม ฮึบ เออ เออ เออเอาสิเอาสิเอาสิฮึบ เอ้ยโอ้โหไปไวมากเลยนะ ดูคู่แข่งเราสิ นาย รอกันก่อนดิ นี่เรามาเพื่อตั้งใจจะพิชิตที่นี่นะแต่ไฉนว่ากลายเป็นว่า <laughs> เจอคนท้าแข่งเฉยเลยเนี่ย สีนี้อ้าวเนี่ยเขาไปก่อนเนี่ยเราก็จะตามเขาไป <laughs> อันนี้สีอะไรอะ ยังไม่เคยเหยียบสีแดงใช่ป่ะเฮ้ย <laughs> ไม่น่าเลยอ่ะ โอ้ ดูโอ้เพื่อนๆพวกนาย ไป เออ โหมีคนมาตามล่าค้นหา เจ้า Huggy Wuggy ยักษ์เยอะมากเลยนะเนี่ยที่นี่ โอ๊ย เฮ้ยเขาล่นไปแล้ว จำไม่ได้ด้วยสิว่าเขากระโดดไหนไปอันนี้ดูจากที่เขากระโดดเมื่อกี้เหมือนจะต้องเลือกสีเหมือนกันหรือเปล่า สีแดงวะสีแดงโอ้ย สีเหลืองสีเหลือง เฮ้ยนี่เพื่อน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 มากันละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนตกไปแล้วอะสีเขียวเหรอนี่สีเขียวเย้มาถึงแล้ว ว่าไงว่าไง ว่าไงว่าไง เขารอเขารองั้นเราไปก่อนแล้วกันนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห แล้ว แล้วก็แคบมากนะ ตกเอ้ยเกือบไปโหผ่านมาได้ไงเนี่ยโอเคไปกันต่อนะ เฮ้ย <laughs> สะดุดบันไดหัวแตกเลย เอาไปต่อไปต่อ น่าจะต้องห้ามเหยียบเจ้าอันที่เรืองแสงหรือเปล่านะเพราะแบบ มันจะลื่นๆอะไรอย่างงี้ป่ะ โน่นๆคุณเพื่อนๆก็พยายามกันอย่างเต็มที่นะตามล้างด้านนั่นนะ โอเค เรามาถึงตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันจะไปยังไงล่ะเนี่ย คือเจ้าฮักกี้มานอนขวางอยู่เหรอหรือว่าไงเราต้องแบบ เอ้า เหยียบไม่ใช่ว่าเหยียบสีเขียวเราไปได้หรอหรือคือเราต้องกระโดดเหยียบเจ้าตัวฮักกี้ที่นอนเรียงอยู่นี่หรอ ไม่ได้นอนขวางทางนะแต่เป็นนอนปูทางโถ่เอ้ยอ่ะเอ้ยจริงด้วยว่ะ เหยียบเจ้าฮักกี้ไปจริงๆด้วยว่ะ เอาสิ ไอ้ เฮ้ยจิ๊บจิ๊บน่ะว่าแกเจ้าฮักกี้เจ็บไหมเนี่ย <laughs> นอนให้คนเหยียบมากี่คนแล้วเนี่ยฮะเส้นทางนี้ เฮ้ยไปต่อดิไปต่อ เฮ้ยมันเลื่อนได้ด้วยเหรอเดี๋ยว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 จะตกจะตกอ่ะ โอ้ยเอาใหม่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 อ้าว ติดยัง ฮึบ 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 ฮึบเฮ้ยมาถึงแล้วมาถึงแล้วอะไรเนี่ยเอ้ามีคนอยู่ด้วยเหรอ เฮ้ยมีคนอยู่ด้วย นายยืนทำอะไรอยู่ยืนคุยกับฮักกี้เหรอดูดิ <laughs> ดูลูกกระตา <laughs> หวัดดีหวัดดีหวัดดีกับข้าวไหมจ้ากับข้าว <laughs> ขายกับข้าวตลอดเลยนี่ช่วงนี้ อะไรหาตังค์ได้ก็ต้องรีบหานะ <laughs> มาเอาดิเอาดี ก็มาดิค่ะไปเลยค่ะต้องไปต่อค่ะโห โอ้โห เอาสิ ฮึบ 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 เย้เรียบร้อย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 โหแล้วนี่ดูหลังจากรอดตรงนั้นมาได้ก็เจอกองทัพฮักกี้อีก เฮ้ยอะไรจะขนาดนี้เส้นทางการพิชิตฮักกี้ยักษ์ของเราเนี่ยมันช่าง ยากลำบากจริงไปเลยดีกว่า จากที่คาดเดาสถานการณ์น่าจะต้องแบบห้ามชน ห้ามจาม ห้ามมองห้าม กระดุกกระดิกห้ามหายใจแรง ฮึบ โอ้รอดมาได้แล้วสุดยอดสุดยอด ไปกันต่อเลยดีกว่า โอ้ อันนี้เหมือนเขากำลังจะกินเราเลยแฮะแต่แบบ มันมีทางแยกไปเงี้ย น่าจะต้องไปทางนี้แหละตรงนั้นน่าจะเป็นกำแพงอะเดินชนปักๆอะไรอย่างงี้ ไป โหเห็นตัวเต็มๆของเจ้าฮักกี้แล้วแบบสุดยอดไปเลยเฮ้ย เฮ้ยนั่นอะไรอะ ดาวตกเหรอหรืออะไร โหพุ่งออกมาจากในบ้านนั่นเหรอ มันคืออะไรกันล่ะนั่น ต้องรีบไปดูแล้วโหที่แห่งนี้มันช่างแฟนตาซีเหลือเกินนะเจ้าฮักกี้ยักษ์นั่นก็ยักษ์จริงๆอะดูขนาดตัวของเขาสิ รีบไปดีกว่าจะได้ถึงเร็วๆนะจะได้รู้ว่าอ๋อที่นั่นมันมีอะไรกัน คนเขาถึงมาดูกันเยอะแยะเลย นี่ เข้ามาในบ้าน ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายสิ เคยได้ยินปะขวาร้ายซ้ายดี <laughs> เอ้ยโอ้โหทำไมบ้านมันแคบจังเลยอ่ะเนี่ยฮะ ช่องแคบมาก ตัวก็แค่นี้นะเราอุ้ยออกมาได้แล้วเอ้ยออกมาได้ยังไงเนี่ยออกมาได้เฉยเลย ออกมาได้เฉยเลยงงค่ะ <laughs> ไปต่อโหมาเป็นตารางเลยอ่ะ ผ่านมาได้แล้วผ่านมาได้แล้วไป ฮึบ โอ้นี่นะใกล้ความจริงแล้วนะแล้วนี่ก็คืออะไรเนี่ยทำไมมีเจ้า Missy มาอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลยอ่ะ เนี่ยเราต้องน่าจะต้องไต่เขาขึ้นไปดู นอนตาแป๋วให้เราไต่ขึ้นไปเลยนะ <laughs> ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะทุกคน ไอ้นี่มันอะไรล่ะเนี่ย โห โหจะไปได้ยังไงอ่ะจะผ่านไปได้ยังไงก่อน โอ้ย ไปไม่ถูกเลยไปไม่ถูกเลย โอ้ย <laughs> ลองโอ้ยอะไรไม่รู้แต่โอ้ยไปก่อน เอานะเอานะฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหเกือบไปเกือบไปแน่เกือบไป โอ้ยไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่ออ้าวอ้าวอ้าวตกตก เฮ้ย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  ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะ ค่อยๆไต่ขึ้นไป โหถ้าตกลงไปตอนที่ปีนขึ้นไปได้สูงๆเนี่ย ถ้าตกลงมานะร้องไห้เลยนะ <laughs> เสียใจเลยนะเฮ้ยต้องค่อยๆไปนะ ต้องค่อยๆไป กลัวตกกลัวตก โอ้ยน่ากลัว ฮึบฮึบ มามามาเอาสิเอาสิฮึบอ่ะ โอ้ยอีกนิดเดียวจะถึงแล้วนี่ จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วกระโดดขึ้นไปเลยเฮ้ยได้แล้ว อ่ะไปกันต่อไปกันต่อ อย่า โดนนะ อย่าโดนนะ อ้าว อู้ อู้อู้ โอ้ยเฉียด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  เออ เฮ้ยอันสุดท้าย โอ้ยนี่ ใกล้จะถึงตัวเจ้าฮักกี้ยักษ์เข้ามาทุกที โอ้ มีเพื่อนมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนที่อยู่ ที่เราเจอข้างหน้านู่น เขามาถึงตรงนี้แล้วเหมือนกันแฮะมา น่าจะต้องเลือกสีแล้วเนาะตามธรรมเนียมโอ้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  โอ้สีเขียวเหรอ <laughs> สีไหนต่อแล้วเนี่ย สีแดงโอ้ สี เหลืองอ่ะโอ้ยยังได้อยู่สีแดง เฮ้ย เฮ้ย ได้ยังไง ไปเลยไปเลยไปเย่เธอไปกันเธอไปกันเร็ว ไม่ไปเหรอรอเพื่อนเหรอโอเคเราไปก่อนแล้ว <laughs> ไปก่อนแล้วนี่ใกล้ถึงมากแล้วใกล้ถึงมากเลยอุ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียวเท่านั้นอีกเดียวเท่านั่นเพื่อน เธอโอ้ยกระโดดหันข้างด้วยนะกระโดดหันข้างด้วยอย่างเซียน เย้มาถึงแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้วต่อไปนะขึ้นบันไดไปหาวักกี้กันเลยอีกนิดเดียวเท่านั้นโอ้ยเพื่อนคนนั้นเขาไปถึงตรงนั้นแล้วอะรีบไปดีกว่า ไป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  ไปครับไปครับไปครับไปค่ะไปค่ะไปค่ะ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโหอะไรเนี่ยไม้จิ้มฟันเรอ อะไรเนี่ย เอานะ ฮึบ เฮ้ยจะเอา มันโดนยังอะ เย้มาถึงแล้วโอ้ ดูเหมือนว่า เราจะมาถึงกันแล้วนะคะ ค่ะเงาะโรงเรียนกับข้าวลำไยมังคุด อะไรเนี่ยอะไร งงแต่นี่เราสามารถมาถึงแล้วนี่ดูน่าจะเป็นทางเข้าไปข้างในตัวเจ้าฮักกี้ยักษ์นี่ ใดๆก็คือเรามาถึงแล้วจริงๆนะกับการพิชิตเจ้าฮักกี้ยักษ์มาเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในนั่นจะมีอะไรรอเราอยู่ เย่ทะลุเข้าไปเลยฟุบเหมือนว่าเราจะทะลุออกมาจากตัวเจ้าฮักกี้ได้เลยนะโอ้อะไรอะอะไรอะ อะไรอะเอ้ย เอ้ยอะไรอะเขาทำอะไรอะเขาทำอะไรกันเนี่ย เอ้าเอ้ย งงเลยจ้ะ เอามีของเหรอนี่เหรอให้เลือกของได้เหรอ ปิ้ว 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 <laughs> ดูเหงาเหงาแฮะ โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ มีเจ้าฮักกี้กับ Missy อยู่ตรงนี้ คืออะไรหรอ โอ้ โอ้ พอโดนแล้วเราจะได้ชุด เขาแจกชุดเจ้าฮักกี้กับ Missy นี่เอง ว้าว สุดยอดไปเลย นี่เราก็แปลงร่างเป็นเจ้าฮักกี้กับ Missy ได้ด้วยนี่ เจ๋งมาก เจ๋งเป้งสุดๆ very good สุดยอดไปเลย เอ้ย เอ้ย ตัวเราจมเข้าไปแล้วอ่ะ เฮ้ยหวัดดีนาย นี่ นายมาแปลงร่างกับเราไหมอะนาย นาย นู่นนู่นนู่นทางนู้นทางนู้น สนใจเปล่า อ้าว ไม่สนใจเหรอเถย <laughs> เหงาจัง เหงาจังเลย <laughs> เนี่ยเราอุตส่าห์ยิ้มหวานให้นายนะ โถเอ้ยโถเอ้ย แต่ว่าดีจังที่ในที่สุดเราก็สามารถพิชิตเจ้าฮักกี้ยักษ์นี่จนได้ สุดยอดไปเลย โอ้ ตรงนี้เหมือนจะมีขนมด้วยเหรอ ขอขนมบ้างชี่ ขอขนมบ้าง อยากกินขนมบ้างนะ ขอขนมมา โอ้ นี่ไง นี่ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว มันคืออะไร นี่ กินเหรอ <laughs> กิน เฮ้ย เขาแจกขนมด้วย แจกหลายอย่างเลย แจกของเยอะเดียวเนี่ย ชอบชอบ อันนี้นี่ อยากเล่นกีตาร์ได้ป่ะเฮ้ย เล่นกีตาร์นี่ ฮักกี้เล่นกีตาร์ ตุ้งแนว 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 ตะแดวแดวแดว นาย นาย นายเล่นกับเราเลย นายเล่นกับเราเลยดิ ดู เขาไม่เล่นกับเราเลยอ่ะ โอ้เศร้าจัง นี่หรอ เปลี่ยนชุดได้ป่ะ อ้าว บ่ได้อ่ะ เฮ้ย เอาละ ในที่สุดหลังจากพิชิตได้นี่ แต่ว่าเราสงสัยมากเลยว่าไอ้ข้างหลังนี่คืออะไร มันคือห้องของเจ้าฮักกี้ยักษ์หรือเปล่านะ อยากเข้าไปดูจังเลยอ่ะ แต่ไม่กล้าเข้าไปแฮะ ไม่มีคนเข้าไปด้วยอ่ะ ดูเพื่อนคนนี้เขาก็ไม่เห็น เล่นกับเราเลย เขาอะไรเขาทำอะไรอยู่ไม่รู้ เขาคุยกับใครอยู่ คุยกับพลังงานอะไรอยู่หรือเปล่า แต่ว่าเราต้องหาทางกลับแล้วแหละนะ นี่หรอ นี่คืออะไร พรมอลาดินหรอ นี่หรอ นี่ อ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นเพื่อนคนนึงเขาใช้ไอ้เจ้านี่บินไปด้วยนะ นี่ไง นี่ไง นี่ โอ้ ได้ทางกลับแล้ว นาย เราไปก่อนนะ นายเล่นไปคนเดียวเลย เราไปแล้ว เฮ้ย go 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 กลับบ้านกันดีกว่า